ข้าวเด้อ กินข้าวเด้อ ตำหมากถั่ว ขั่วแมงจีโปม ไปขุด ขุดวานอยู่ ขั่วแมงจีโปมแม่ไข่ ตัวน้อยๆ กับแม่ไข่ กับตำหมากถั่ว แซ่บคือเก่า แม่ไข่ครับพี่น้อง แม่ไข่